สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
กลับเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะสำหรับในช่วงเบรกนี้เรานะคะก็จะขออนุญาตบอกคุณผู้ชมที่เราได้พูดค้างไว้
ครับ อือฮึ
ในช่วงเบรกที่แล้วค่ะนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยมีความสนใจอยากจะเข้าสู่วงการพระเครื่องหลักสากลแต่บางทีค่ะอาจารย์เราอาจจะหาความรู้ในอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ อือฮึ
เราอาจจะหาความรู้นะคะกับพวกโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่
มันอาจมัน ใช่ ถ้าคุณทำความเข้าใจได้ก็ดีแต่บางครั้งอาจจะไปเจอคำสอนที่มันบิดเบือนคำสอนที่มันผิดๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมีเยอะมาก
ฮะเพราะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณลองแค่คุณค้นหาคำว่าสมเด็จ มันก็จะขึ้นให้คุณมาเป็นหมื่นๆองค์เลย คุณจะรู้ได้ไงว่าองค์ไหนมันเก๊มันแท้ ถูกไหมถ้าคุณมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญคุณมองแวบเดียวคุณก็จะรู้เอ้ยนี่แท้นี่แท้นี่เก๊เก๊เก๊ แล้ววิธีการดูอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็สอนผิดผิดถูกถูกๆเพราะฉะนั้นต้องเลือกที่จะเสพสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้มันมีวิธีมันมีหลากหลายวิธีครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกในการที่เราจะเสพสื่อด้วยแต่ถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์เพื่อที่จะมาเป็นเกราะป้องกัน
อืมใช่ อือฮึ
ในการที่เราเนี่ยจะเข้าสู่วงการนี้อย่างจริงจังเนี่ย
ใช่ครับ
ให้คุณนะคะเข้าอบรมเขามีเปิดอบรมที่ไหนคุณก็ไปกันที่นั่นก็ได้แต่ว่า
อ่ะอบรมกับเรา หรือจะไปของหน่วยงานอื่นก็ได้ที่เขามีเขาก็มีเหมือนกัน
ใช
หนั่งสือพิมพ์แนวหน้า หนังสือพิมพ์หลายๆฉบับอะพวกไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยเขานานๆเขาก็จะจัดทีเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาก็ผ่านไปแล้วค่ะ14รุ่นกับการอบรมการดูพระเครื่องอย่างถูกวิธีนะคะโดยอาจารย์รักแล้วก็อาจารย์รันนั่นเองค่ะ
อือฮึ ครับครับ
นะคะซึ่งนะคะรุ่นนี้ที่เราจะเปิดเนี่ยก็คือรุ่นที่15เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะที่ดูรายการอยู่และอยากจะเข้าสู่การอบรมนี้คุณก็โทรไปที่เบอร์คุณประพัฒน์
ได้โทรได้เลยครับโทรได้ตลอดครบ100ท่านเราก็จะเปิดนะ
นะคะเพื่ อที่จะไปลงชื่อไว้
ใช่ครับ
นะคะพอเราลงชื่อเสร็จปุ๊บนะคะก็เดี๋ยววันที่คุณรพัฒน์เนี่ย
อืม
confirm เรียบร้อยกับทางโรงแรม
ครับ ครับ
ก็จะโทรกลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีการอบรมในวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
อือฮึ
นะคุณสะดวกมาหรือไม่นะคะคุณก็ชำระในเรื่องของการที่จะเข้าอบรม
ครับ
แค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมาเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะคะประสบการณ์ที่อาจารย์ได้สะสมมา 40 กว่าปีที่อยู่ในวงการนี้ทั้งมีผิดพลาดทั้งมีสมหวังนะคะ
อืม ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นเกราะป้องกันให้คุณอีกหนึ่งครั้งอยู่แล้วและคุณยังได้มารู้จักกับเพื่อนๆนะคะที่มารวมกันหลากหลายอาชีพ
อือฮึ ครับต่างคนต่างหลากหลายสาขาอาชีพเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่านักสะสมนักเล่นพระเนี่ย เยอะมากขึ้นครับแล้วก็แต่ละคนไม่ธรรมดามีดีกรีติดตัวทุกคน จบปริญญาจบด็อกเตอร์แล้วก็มาจากหลากหลายสาขาอาชีพข้าราชการก็มีเดี๋ยวนี้ก็โอ้เดินซื้อกันให้วุ่นพ่อค้านักธุรกิจใหญ่ๆนักการเมือง ก็ต้องสะสมพระทั้งนั้น
ใช่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะคุณผู้ชมคะเราเปิดอยู่ค่ะก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่15แล้วนะคะโทรไปที่เบอร์ของคุณรพัฒน์ได้เลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะจะมาเข้าสู่การดูและการฟังประวัตินะคะของพระเกจิอาจารย์พร้อมกับวัตถุมงคลของท่านนะคะอาจารย์วันนี้อาจารย์จะพาไปที่ไหนคะ
วันนี้ไปชัยนาทครับไปดูประวัติแล้วก็ไปดูพระเครื่องของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคครับ
ค่ะ
หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเกิดวันที่2พฤศจิกายนครับปี 2448 ปีมะเสงเป็นบุตรของนางตุ้ย นายตุ้ยนางด่วน อุปสมบทเมื่อวันที่5กรกฎาคมอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆก่อนมรณะเมื่อ12เมษายนพุทธศักราช2522รวมสิริอายุได้74ปี54พรรษา หลวงพ่อกวยมีชื่อเสียงโด่งดังมากไม่ว่าจะเป็นพวก ผ้าประเจียดเสื้อยันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโปสเตอร์ เป็นเกจิองค์แรก ที่มีโปสเตอร์แล้วขายได้
เป็นโปสเตอร์
โปสเตอร์ขาวดำสมัยก่อนโปสเตอร์เข้าโฆษณา เป็นงานประจำปีผูกพัทธสีมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรูปหลวงพ่อนั่งอยู่อะไร
เป็นโปสเตอร์
ใช่ขายได้ ใช่ครับ
โอ้
ก็คือมีคนเอาปืนไปลองยิงเนี่ยแล้วยิงไม่ออก
อ๋อ
ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อกวยเนี่ยโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังมาก หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านแค ชาติภูมิของหลวงพ่อเนี่ย เหมือนที่บอกไปแล้วใช่ไหมว่าเกิดวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ฮะช่วงวัยเยาว์เนี่ยบิดามารดาเนี่ยก็พามาฝากที่วัดมาฝากกับหลวงปู่ขวด ซึ่งสมัยนั้นหลวงปู่ขวดเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดบ้านแคให้ได้มาเรียนหนังสือมาเรียนตำรับตำราหาวิชาความรู้อะไรอย่างเงี้ยจนอายุครบบวชก็จึงเข้าบวชที่วัดโบสถ์ตำบลโพงามสรรบุรีชัยนาท โดยมีพระชัยนาทมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็หลวงพ่อปาวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจารย์และอาจารย์ริงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ บวชแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค ครับแล้วก็หาตำรับตำราอย่างเงี้ยท่าน ถนัดทางหมอยาก็ถนัด ท่านไปพบตำราโบราณตำราข่อยอะไรอย่างเงี้ยสมุดใบข่อยซึ่งมันอยู่ในโพรงไม้จากคำแนะนำของ อาจารย์หมอท่านหนึ่งที่เป็นหมอโบราณเนี่ยเขาก็คือแบบไปเจอตำรามาแต่เอามาไม่ได้ เจ้าที่เจ้าทางเขาแรงมากหลวงพ่อเขาก็เลยไปจุดธูป ก็เดินไปดูเฮ้ยมันมีจริง มีจริงก็เลยจุดธูปอธิษฐาน ขอตำราบอกว่าขอมาได้ไหม ขอมาแล้วจะทำความรุ่งเรืองเจริญให้กับวัดแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น นะ หลวงพ่อก็เลยได้สมุดข่อยที่มันฝังอยู่ในต้นไม้เนี่ยออกมาเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อประหลาดมหัศจรรย์มาก
โอ้ยขนลุกเลยอะ
ครับ อยู่ในโพรงต้นไม้นะสมุดข่อยเนี่ย
ก็คือเจ้าที่เจ้าทางแรงมากไม่ยอมให้พูดง่ายๆแต่เมื่อท่านไปปุ๊บก็
ก็เหมือน บางสิ่งบางอย่างก็เหมือนจะมีเจ้าของเหมือนหลวงพ่อจะต้องเป็นเจ้าของ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ ฮะรอมาเป็นเวลาช้านานเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านศึกษาตำรับตำราแพทย์เนี่ยก็จากหมอชาวบ้าน
อืม
จากหมอชาวบ้านไปเรียนกับหมอนู่นหมอนี้เก่งเรื่องโรคหาโรคฝีโรคอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนโรคหาโรคอะไรมันระบาดมันมีเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโรคระบาดมันเยอะ นะแกก็ไปเรียนหมอเรียนอะไรสุดท้ายพวกคาถาอาคมวิชาต่างๆเนี่ย ท่านก็ไปเรียนกับ หลวงปู่ศรีวัดพระปาง
ค่ะ
ต้องไปนู่นเลย หลวงปู่ศรีวัดพระปางนี่ก็เจ้าของเหรียญเรือนหลักแสนเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ต่อมาท่านก็ได้มาศึกษากับหลวงพ่อเดิม
ค่ะ
บ้างเป็นครั้งคราวฮะแล้ว
หลวง
สมิกธรรม
หลวงพ่อเดิมที่แบบเหรียญท่านแพงๆเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีสมิกธรรมมาเรียนร่ำเรียนด้วยในสมัยนั้นก็มีหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู
ค่ะ ค่ะ
ฮะเนี่ยเป็นสมิกธรรมก็ ไปร่ำเรียนกับหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน
ค่ะ
นะก็ไปพร้อมกับหลวงพ่อกวยนะจนกระทั่งแตกฉานแล้วก็กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่
อืม ค่ะและวัตถุมงคลของท่านล่ะคะ
วัตถุมงคลของท่านเนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมาก
ท่านดังอะไรอ่ะ คือ
เหรียญรุ่นแรกก็ดังครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองนโมตาบอดนะรุ่นแรกเป็นเหรียญกลมเหรียญที่ได้รับ
อ๋อ อืม
ความนิยมสูงสุดเป็นเหรียญรุ่นแรกแต่ว่าที่มีประสบการณ์เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญหลังหนุมาน
คือด้านหลังเหรียญเป็นหนุมานอืม
ใช่ใช่ใช่ด้านหลังเป็นหนุมานด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิเต็มองค์
ค่ะ
มีทั้งแบบหลังยันแล้วก็หลังหนุมาน ก็จะมีแบ่งแยกบล็อกอีกนะอรหังเต็มอรหังไม่เต็มนะแต่วัตถุมงคลของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยล้วนแต่ได้
อืม
รับประสบการณ์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย บางคนก็เมตตามหานิยมค้าขาย
อืม
มีแม้กระทั่งซองยาสมัยก่อนก็ต้องมีรูปหลวงพ่ออยู่ด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะ จะมีรูปหลวงพ่อมุ้ยบ้าง หลวงพ่อกวยบ้างเนี่ยสององค์เนี่ยเขาจะดังในยุคนั้น
อ๋อ ค่ะ
นะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
ครับ
และวันนี้อาจารย์จะนำเสนอเหรียญของท่านรุ่นไหนคะ
วันนี้เดี๋ยวจะไล่ให้ดูรุ่นแรกก่อน
อืม
ซึ่งเป็นเหรียญราคาแพงปัจจุบันเนี่ยของเทียมทำเลียนแบบเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ
เหมือนไหม
มันก็ไม่
ของเก๊อะ
มันใกล้อะแต่ว่ามันไม่เชิงเหมือนซะทีเดียวยังไงมันก็
เพราะว่าทุกเหรียญจะต้องมีจุดตาย
ใช่มันมีจุดตายมันมีจุดชี้เป็นชี้ตายครับ
อาจจะต้องมีจุดที่แตกต่างกันอ่า
นะ เดี๋ยวเราจะมาเบรกหน้าเนี่ยเราจะมาชี้ตำหนิให้ดู หลวงพ่อเนี่ยก่อนมรณะเนี่ยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท
อืม อ๋อ
หมอวินิจฉัยมาแล้วเป็นโรคขาดอาหารมาเป็นเวลา30 ปี ท่านฉันมื้อเดียวเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นคำหมอวินิจฉัยนะ กลับมาท่านก็ยังสดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมก็ยังฉันอาหารเพียงวันละมื้อ
อ๋อ ค่ะ
ท่านเป็นพระดีพระปฏิบัติ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านแถบ บริเวณตั้งแต่สิงสันหันคาสัพยาอารมโนลมอะไรพวกนี้
อืม
ทั้งในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทอง
อืม
ชัยนาท
สุ
สุพรรณ
อุทัย
อุทัยเนี่ยเวิร์กนั้นทั้งหมดเนี่ย
อืม
ขึ้นตรงกับหลวงพ่อกวยทั้งหมดต้องยอมรับว่ายุคนั้นณสมัยนั้นเนี่ยท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก
อืม แล้วท่านมรณะไปเมื่อปีไหนนะคะอาจารย์
2522ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะ2522นี่หนูไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ
เกิดหรือยัง ฮะ
<laughs> เออนะคะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้รับราชโองการขึ้นมาจุติเลยนะอาจารย์
<laughs>
อ่ะถ้าเกิดยังไงนะคะคุณผู้ชมขานี่ก็คือเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ประชาชนชาวไทยนะคะก็นับถือท่านไม่ใช่แค่ว่าจังหวัดแค่จังหวัด
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ในชัยนาทและใกล้เคียงเท่านั้นแต่ก็นะคะมีคนที่ศรัทธาท่านเนี่ยเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้าเรานะคะจะมาดูวัตถุมงคลของท่านโดยอาจารย์นะคะก็จะเริ่มจากเหรียญรุ่นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ว่ามีจุดดูอย่างไรนะคะแล้วก็จุดที่มันแตกต่างจากจุดของเก๊เนี่ยมันมีจุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้าเรากลับมาเจอกันตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย แซงคิว พืชโตไวไร้ขีดจำกัด ต้องแซงคิว
และฟังกี้หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมต้องฟังกี้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้